แมวส้มเล่าเรื่อง EP 28 จิตวิทยากับมุกแป๊ก เมื่อนานมาแล้วตอนที่แมวส้มเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครูวิชาภาษาไทยเข้าห้องเรียนมาพร้อมกับใส่แว่นดำสุดเท่ เข้ามาในห้องที่เปิดไฟสว่างแล้วก็บ่นว่า นั่งเรียนกันมืดมืดทำไม ทำไมไม่เปิดไฟ อีกไม่กี่วันต่อมา ครูคนเดิมเดินเข้ามาในห้องเรียน หันเก้าอี้เข้าหากำแพง แล้วก็นั่งมองกำแพงแล้วก็บ่นอีกว่า ถึงเวลาเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนหายไปไหนกันหมด คุณครูคนนี้จึงได้รับฉายาว่าครูฝืด เพราะมุกของครูฝืดมาก สมัยนั้นยังไม่มีคำว่าแป๊กนะคะ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันคงถูกเรียกว่าครูแป๊กแน่ๆเลย เมื่อไม่นานมานี้ช่วงปลายเดือนมีนาคม 2564 พิธีกรชื่อดังถามแขกรับเชิญในรายการว่า คนที่จะโทรหาเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง แขกรับเชิญดูอึดอัดที่จะตอบ พิธีกรจึงตอบแทนว่า อ๋อ อยู่กึ่งกลาง ยังเลือกชีวิตตัวเองไม่ได้ว่าจะไปด้านไหนดี พร้อมกับหัวเราะหนักมาก ซึ่งทั้งรายการก็มีแกหัวเราะอยู่คนเดียว ผู้เข้าร่วมรายการคนอื่นก็น่าเจื่อนกันหมด ผู้คนในโลกออนไลน์ก็รู้สึกไม่ขำกับการกระทำของพิธีกรคนนี้ที่แสดงพฤติกรรมเหยียดกลุ่ม LGBTQ+ อย่างชัดเจน จนเกิดการวิจารณ์เป็นวงกว้าง และแล้วในเดือนถัดมา รายการของพิธีกรคนนี้ก็หลุดออกจากผังของช่องไปหนึ่งรายการ คุณผู้ฟังคงเคยเจอกับเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันบ้างใช่ไหมคะ จากที่คนรอบข้างเล่นมุก แล้วคุณไม่รู้สึกว่ามันตลกเลยสักนิด ในบทความนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องมุกแป๊กกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องย้อนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับมุกตลกโดยรวมก่อนนะคะ มุกต่างๆจะตลกได้ต้องมีองค์ประกอบ2ประการด้วยกัน คือความไม่คาดคิด แล้วก็ความไม่ซีเรียส ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ถ้ามุกตลกสามารถทำให้บุคคลเกิดความไม่คาดคิดได้ เช่น การเล่นมุกที่แปลกใหม่ ทำให้ผู้ฟังคาดไม่ถึง และเล่นในจังหวะที่เหมาะสม มุกตลกน่าจะฮามาก แต่ถ้ามุกนั้นถูกคาดเดาได้ หรือว่าเคยได้ยินได้เห็นมาก่อนแล้ว มันก็จะไม่ขำแล้วล่ะค่ะ ส่วนความไม่ซีเรียส โทมัส เวสต์ จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ผู้สร้างทฤษฎีอารมณ์ขัน อธิบายไว้ว่า การที่คนคนหนึ่งจะไม่ซีเรียสกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จนเกิดเป็นความตลกขบขันได้นั้น จะมีเหตุผลอยู่ 3 ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือ ผลกระทบไม่ซีเรียส ถ้ามุกตลกนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ทำให้ใครรู้สึกเจ็บปวด ไม่มีใครรู้สึกว่าถูกบูลลี่ ทุกคนก็จะรู้สึกโอเคกับมุกตลกนี้ ประกอบกับความคาดไม่ถึง จะทำให้มุกตลกนั้น work ค่ะ ประการต่อมาก็คือ ความห่างเหินจากตนเอง ถ้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเจ็บปวดต่อบุคคล แต่บุคคลนั้นเป็นคนอื่นที่ไกลตัว ผู้ที่พบเห็นก็จะมีแนวโน้มที่จะรู้สึกตลกกับสถานการณ์เหล่านั้น เช่นการเห็นคลิปคนอื่นที่เราไม่รู้จัก ลื่นล้ม ก้นจ้ำเบ้า เราจะรู้สึกตลกขบขันกับมัน แต่ถ้าคนที่ลื่นล้มนั้นเป็นตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่เรารัก เราก็จะรู้สึกไม่ตลก อีกความห่างเหินก็คือ ความห่างเหินด้วยช่วงเวลา เช่น เหตุการณ์ความเจ็บปวดนั้นเกิดขึ้นกับตนเอง แต่ว่ามันผ่านมานานมากแล้ว ก็ยังทำให้รู้สึกตลกได้เช่นกันค่ะ ประการสุดท้ายก็คือ การมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ถ้ามุกตลกทำให้เกิดความเจ็บปวดแก่บุคคล แต่เราเข้าใจถึงเหตุผลของมัน เช่น การที่นักมวยไทยที่เราเชียร์ต่อยกันจนเลือดตกยางออก แอลตาซินก็จ่ายค่าเย็บแผลให้เข็มละ 500 บาท เราก็จะเข้าใจได้ว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องเกิดความเจ็บปวด และเขาเลือกที่จะทำเอง แถมยังดูคุ้มค่าได้เงินโบนัสเพิ่มเติมอีกด้วย แต่ทั้งนี้คนเราแต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน และมีระดับความซีเรียสกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างกัน มุกตลกแต่ละมุกจะ work สำหรับบางคนและแป๊กสำหรับบางคน เราจึงเห็นมุกตลกที่เด็กประถมเล่นกันและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ไม่ตลกเท่าไหร่สำหรับเราที่เป็นผู้ใหญ่ เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ผู้ใหญ่สามารถคาดเดาได้ว่าบทสรุปของมุกตลกนั้นจะเป็นยังไง ก่อนที่มุกตลกนั้นจะถูกเล่าอย่างสมบูรณ์ซะอีก นอกจากนี้ผู้ใหญ่บางคนก็ซีเรียสกับทุกอย่าง มองทุกสิ่งเป็นเรื่องจริงจัง มองบางคนหรือบางสิ่งในสังคมเป็นของสูงที่แตะต้องไม่ได้ ล่วงเกินไม่ได้ ผิดจารีตประเพณีที่ดีงามไปซะทุกเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกก็ส่งผลต่อความซีเรียสของบุคคล ปัจจุบันเราให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชน และความเสมอภาคมากขึ้น ก็ทำให้มุกตลกบางมุกที่เคยตลก มันไม่ตลกอีกแล้ว เช่น มุกตลกล้อเลียน LGBTQ+ และมุกตลกล้อเลียนลักษณะร่างกายให้เกิดความอับอาย การเล่นตลกในยุคนี้จึงจำเป็นต้องใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น ระวังการกระทำที่ไม่ทำให้บุคคลเกิดความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าการเล่นมุกให้ตลกจะดูไม่ง่ายเลย แต่แมวส้มยังคงสนับสนุนให้คนไทยเล่นมุกกันเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีและสุขภาพกายที่แข็งแรง โลกที่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั้นน่าอยู่จะตายเนาะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังยิ้มและหัวเราะทั้งวันแล้วเราก็ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านด่วนเลยนะคะ มุกนี้ถ้าจะแป๊กแฮะ